ในส่วนหน้านะครับที่เราเห็นกันเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ 4 การบริหารที่ผมเคยได้ บอกไปแล้วนะครับคือคน ของ น้ำแล้วก็ข่าว ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านโฆษกได้พูดถึงการบริหารจัดการน้ำไปแล้วนะว่าปัจจุบันนั้นน้ำก็ลดลงไปนะครับจะมีจุดท่วมขัง เกินกว่า30เซนไม่มากนะครับอันนี้คือส่วนหน้าเกินกว่า30เซนนั้นไม่มากนะครับดังนั้นการ ปรับเฟสในปัจจุบันนะครับมันจะเป็นการปรับเฟสจากการช่วยน้ำท่วมวิกฤตนะครับเข้าสู่เฟสของ การฟื้นฟู นะครับน้ำหนักของมันก็อยู่ที่ประมาณที่ 30-70 นะครับก็คือเฟส แบบเดิมเนี่ยจะเป็น 30% การปรับโหมดเข้าสู่การฟื้นฟูเนี่ย ประมาณ 70% นะครับดังนั้นการดูแลเรื่องสาธารณูปโภคนะครับน้ำไฟสัญญาณโทรศัพท์ ท่านโฆษกก็ได้บอกไปแล้วในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย โดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 85% นะครับแต่บางจุด ก็จะได้ 100% ยกตัวอย่างเช่นไฟฟ้านะครับที่เป็นสายหลัก อันนี้ก็จะ 100% นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมในปัจจุบันนี้สาธารณูปโภคเนี่ยน้ำไฟสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 85% ได้นะครับ ผมขอเริ่มที่การบริหารจัดการคนก่อนนะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการคนในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีเคสฉุกเฉินเข้ามาเนี่ยประมาณ753เคสนะครับซึ่งเราสามารถช่วยเคสฉุกเฉินได้ 100% นะครับทั้งหมด ในการอพยพคนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีเคสเข้ามา 11,242 นะครับเราช่วยได้ 95% นะครับก็ยังคงเหลือเคสที่ตกค้างมาจนถึงวันนี้อยู่นะครับอีก 1,070 เคสนะครับที่ตกค้างอยู่ นะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการศูนย์พักพิงนะครับปัจจุบันศูนย์พักพิงก็มีความ สะดวกสบายขึ้นโล่งขึ้นนะครับเพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยได้กลับเข้าไปที่บ้านของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นในศูนย์พักพิงเราก็จะพูดถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับการจัดอาหารนะครับและสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับรวมถึงเรื่องของการจัดการเรื่อง Database นะครับอันนี้คือในศูนย์พักพิงนะครับ